สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วอีกคลิปนะฮะ วันนี้ดันคู่กับ105บ้าพลัง หลังจากที่มาดึงแล้วก็เราก็เกี่ยวแปลงฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับแปลงฝั่งนู้น ตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้นก็ประมาณเกือบ10 ไร่ได้มั้งฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับแล้วก็มาลงฝั่งนี้อีก2ล็อก โอ้ มาดึงรถก็เลยได้เกี่ยวข้าวด้วยเลย <laughs> ดีปกติก็อยู่บ้านมันไม่มีข้าวขอครับพอดีมาดึงให้เสี่ยคริสก็เลย เขาเลยให้ช่วยเลยก็เลยเอาจัดไป เห็นบอกว่ากลัวฝนจะตกครับพี่น้องฟ้าก็มืดๆมาแล้วด้วย เฮ้ยเร็วๆเร็ว โอ้เดินเบาโว้ไอ้หนุ่ม ว่ารอบเดินเบาครับ ข้าวไม่ค่อยงาม โอ้จะต่ำ ของเราตัวเล็กมากเลย โอ้ตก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 เลยน่าจะโดน กาดใบมีดครับ เพราะว่าล้อข้างคันนามันน่าจะยุบเข้าไป เดี๋ยวตอนเย็นเข้าไปตอกออก ตอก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 เลย ไม่งั้นก็น่าจะลูกปืนใบมีดแต่ลูกปืนใบมีดไม่น่าครับ น่าจะเป็นกาดใบมีดแหละเพราะว่าเลาะข้างคันนามันเบียดเบียดกันในอยู่ เราก็อยากเกี่ยวให้มันเกี้ยงเกี้ยงนะทุกคน มันก็เลยเบียดกันที่หน้าเนี่ยครับสักหน่อย อู้ลงมาสุดนี่ครับเมื่อกี้ลุยนาลอกไก่คริสอ่ะ ทั้งหมดเลยอ่ะ นาลอกล้วน เอ้าไอ้นี่ไม่ใช่ป่ะ อ๋อ อ๋อนี่ลอก ไอ้ทุกท่าน
ตุ้มมองนู้
อ๋อ
ตลอดตลอดเลย
บาท เอาแค่เสมอนี้ขึ้นไปนู่น แล้วก็ล็อกนี้ด้วย เอาบัตรล็อกว่างนี่
ลบอย่างนี้เลย
จรดตึมเนี่ยไปไหนบ่ จรดตึมเนี่ยไปไหนบ่
ง่าย ไปทิปแต่บาทไปตุ้มเตินบาท
บาท
ไปจั่วตัวตลก
ครับผม นี่รถตึมเตร เอาแค่เสมอนี่แหละ อังกฤษ ข้ามตรงไหนเหรอหัวหน้า ข้าวก็บางๆครับนี่ ดันไป จริงๆแล้วก็ยังไม่ค่อยออกงานเท่าไหร่ที่บ้านไม่มีเลยข้าวกข15รอแต่ข้าวมะลิอย่างเดียวก็ น่าจะรออีกมาอาทิตย์หนึ่งอ่ะถึงจะได้เกี่ยวอ่ะ อันนี้ก็ มาดึงเขาครับก็เลยโดนบุญหล่นทับ ก็ได้บุญเขาหล่นทับหน่อยนึง ก็ ได้เกี่ยวกับเขา เดี๋ยวบอกให้ตั้มก่อนเดี๋ยวมันจะข้ามมานี่ ดูเลย เดี๋ยวกลับขึ้นไปคืนเลย <coughs> หลบกันครับหลบกันหลบหลบ หลบหลบหลบ <laughs> เดี๋ยวเกี่ยวขึ้นไปแล้วก็เลาะไม่มีทางข้ามตรงนี้ไหวขึ้นข้ามตรงนี้ไม่ได้เพราะวะ ทำเกี่ยวจากนี้ขึ้นไปเลยไหม ข้ามตรงนู้นได้เพราะวะ โอ้ยนี่มันข้ามไม่ค่อยดูทางข้ามจุย มันข้ามมั่วซั่วเลยอ่ะไอ้คณะสูงๆมันก็ปีนไปอ่ะโอ้แน่นอนนะวะ โหนี่ลองได้ป่ะ หรือเขาจะเอาอันนี้ไปขายก่อนวะ อ๋ออันนี้เลือดสั้นโอเค โอ้ตรงนี้ข้ามได้ แต่ว่าเขาจะเอา
เราไปยกดูเด้อนะ
บาท เดี๋ยวเขาจะเอาตรงนี้ไปขายครับ ว้าโดน105ไล่แล้ว <laughs> โดน105ไล่บี้แล้ว รถต่ำ เอา มีถอยมีถอย ดีแต่ไอ้คริสมันเกียร์รอบต่ำครับ ถ้ามันเกียร์รอบสูงๆนี้มันไม่พ้นหรอก105มันวิ่งดีวิ่งดีมากเลย70นี้ไม่ออกแล้วครับ โดน105ไล่จีตุดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยแหละ105มันได้เครื่องใหญ่ซีซีเยอะเกียร์ใหญ่ด้วยนะครับ เกียร์ใหญ่กว่าด้วย แล้วก็รอบเขาจะเร็วกว่าด้วย70เรานี่ตายบกองรองเลย ตั้มบอกว่าผมวิ่งได้แค่นี้แหละ <laughs> โอ้ ไปตัดขึ้นไปครับ แต่ไม่ต้องไล่กัน เดี๋ยวจะเอา <coughs> ล็อกนี้ไปเทนะ ก็จะไปขายก็ต้อง มันจะค่ำก่อนทุกคน ฟ้าฝนก็มืดมืดมาแล้ว โอ้ ก็เหลือล็อกนี้ ล็อกนี้เขาน่าจะเอาไว้ เฉยๆนี่ ล็อกนี้ ขึ้นไปนู่น ประมาณ 8-9 ไร่ครับ สองคันก็แป๊บเดียวเลยพี่น้อง <coughs> แต่ฝั่งนู้นไม่ใช่ ฝั่งนู้นล็อกหนึ่งไม่ใช่ครับจากรถเกี่ยวขึ้นลงมานี่ล็อกหนึ่ง หนึ่ง สองสามบิ่งครับ สามบิ่งก็แป๊บเดียวแหละข้าบางๆไว้ เก็บเหลือนิดๆหน่อยๆเก็บเลย โอ้ข้าวเขาดำเอาตัวนี้โอ้ไม่ใช่ตรงที่มันไม่เกิดเขาก็ดำ เขาจะว่าฝนตกเว้ย มึงฝ่ามืดมากเลยพี่น้อง เอาเร่งมือหน่อยเด็กๆ เดี๋ยวตั้มบอกเร่งได้แค่นี้แหละมันไปได้แค่นี้เลย เก็บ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 หมดไปขึ้นไป จวด ไปแล้วครับ เดี๋ยวเก็บตรงนั้นแล้วก็เทแล้ว ก็จะได้เริ่มล็อกนี้กัน ฝั่งนู้นผมก็ ข้าวล้มแล้วก็นาลอกด้วยครับผมก็เลยช่วย คนขับ ให้คนขับได้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวผม จวดเอง ตรงไหนนาลอกมันเกี่ยวยากข้าวล้มด้วยนาลอกด้วย ช่วยจะได้ให้คนขับเราพักผ่อน ก็เปลี่ยนกันครับช่วยกัน โอ้ล็อกนี้ก็เกี่ยวไม่ยากหรอก ข้าวยืนๆบางๆครับแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ ไปที่ข้าวแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้โหเบิ่งเขามา อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเทข้าวแล้วก็จะได้บอกเขาให้ลงทางนี้ อีกสัก แป๊บหนึ่งอีกคนละหนึ่งอุ้มก็หมดแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ